ตายครับ
ลูกหญิง
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ตามทันวะได้ยินเสียงเด็กที่ไหนร้องวะฮะ
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
กูได้ยินเสียงเด็กมาร้อง
ไม่มีหรอก
ก็ได้ยินอยู่เนี่ย
ไอ้หนูเงียบลูก
เป็นไรอ่อนท่าทาง
ไอ้เด็กเว้นไม่ใช่นม
ไอออนเป็นไร
ดู
กูได้ยินเสียงเด็กมาร้อง
แสดงว่าของเต่าทั้งจุกนม
อะไรล่ะ
มึงเป็นไร ฮะ
อ๋อท่านไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
มีอะไรแอบซ่อนกูไว้
มึงมึงอย่าหยุดนะหยุดมึงโดนแน่เลยนะ
มึงมานี่สิ
พระองค์ท่านพระองค์ท่านโอ้โห
มาใกล้ๆไอ้ออน
เริ่มสงสัยแล้วครับ
พระองค์ท่าน
ไป
ไปไหนอะ
นี่ไงนั่งดี
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่สาวครับที่มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์มอบ
ครับครับ
ครับ
รางวัลนะครับเล็กดอกดินนะครับแล้วก็ดาวตกน้องเตาและพี่น้องชาวนครสวรรค์ด้วยนะครับกราบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
วันอาทิตย์
เฮ้ย
มาใกล้
ของท่าน
ซ่อนอะไรกูไว้
ไม่มีอะไรพระเจ้า
มาเลย
และแล้ว
มันเป็นเด็กเฉยๆพระเจ้าค่ะเด็กบริสุทธิ์พระเจ้าค่ะ
ฮะ
มองเห็นเด็กครับ
พระองค์ท่าน
เก่งจังวะ
อย่าเลยพระองค์ท่านอย่าอย่าผมจะขอแล้วพระองค์ท่านอย่าทำเด็กคนนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้อ่อนกูเป็นเจ้านะ
ผมฉันขอแล้วพระเจ้าค่ะ
เออ กูให้ก็ได้
เออ
นี่ไอ้อ่อน
ฮะ
มึงไม่คิดอะไรห้ามกูไว้ฮะ
ขอแล้วพระเจ้าค่ะเด็กคนนี้เนี่ยไม่ใช่อื่นไกลเป็นหลานของพระองค์ท่านเองพระองค์จะฆ่าลงคอเลยพระเจ้าค่ะ
มันจะใช่หลานกูได้ไง กูไม่ถือเป็นหลานหรอกเว้ย มันคือสายเลือดศัตรู
เรื่องศัตรูแต่คนที่คลอดเด็กคนนี้มันมาคือหญิงกัญญารัตน์เป็นน้องพระองค์ท่านนะพระเจ้าค่ะ
จะฆ่ามัน มึงมีเหตุผลอะไรอ่อน บอกกูมาอย่างนี้เลยนะ
ขอเดชะพระองค์ท่านพระองค์ฟังเหตุผลกับของฉันก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ พระท่านเย็นๆซะก่อน
เหตุผลมึงเป็นไง
พระองค์ท่านพระองค์น่ะเป็นจอมกษัตริย์มเหสียังไม่มี ลูกเต้าก็ยังไม่มี ต่อไปในภายภาคหน้าใครจะขึ้นครองราชย์แทนแล้วพระเจ้าค่ะ ถ้าเกิดพระองค์เลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้ เด็กคนนี้ก็ไม่ใช่อื่นไกล เป็นสายเลือดแท้ๆขององค์หญิงกัญญารัตน์ซึ่งเป็นน้องสาวของพระองค์ท่าน ถ้าเกิดโตขึ้นมาแล้วก็ให้ขึ้นครองราชย์แทนพระองค์พระเจ้าค่ะ
เออ เป็นความคิดที่ดีมาก
นั่นนะ
เข้าท่าเอาไว้อ่อน
น่า
กูจะละเว้นชีวิตเด็กคนนี้ไว้ก็ได้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
แต่มึงห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครรู้เด็ดขาด
ได้
มีมึงกับกูรู้สองคน
อือฮะ
ถ้าอย่างนั้นอ่อน เป็นความคิดตัวเองใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเองแล้ว เองลองตั้งชื่อเด็กคนนี้สิวะ ให้มันเหมาะสมกับข้า และคล้องจองกับข้ามากที่สุด
เด็กคนนี้ โตขึ้นไปจะต้องน่าเกรงขามและน่ากลัว
ถูกต้อง
เอ่ยชื่อขึ้นมาที่ใด คนจะต้องเกรงกลัวและหลบหนีกันไปหมด เด็กคนนี้มีดวงตามหาอำนาจกระหม่อมฉัน จะขอตั้งชื่อว่า ไอสัตว์เดรัจฉาน
เฮ้ยไอ้ฮอนมึงจะบ้าหรือไง ลูกเจ้าที่ไหนชื่อสัตว์เดรัจฉานทุเรศ
พระองค์
ให้มันลากเองขาวเองควายคอกูด้วย
ญาติกันต้องมีดวงผูกติดกัน
ถูกต้อง
พ่อชื่อเทวฤทธิ์แม่ชื่อกัญญารัตน์พระองค์ชื่อฟ้าคำราม
อืม
เด็กคนนี้จะต้องชื่อว่า แล้วปู่มันชื่ออะไรปู่มัน
มึงจะถามทำไมอ่ะ
เอาจะได้ของกันหมด
โปนะ
อ่าฟ้าแลบลิ้นจะโดนหัวเด็กอยู่แล้ว เด็กคนนี้ แม่ชื่อกัญญารัตน์พระองค์ชื่อฟ้าคำราม ปู่ชื่อฟ้าแลบเด็กคนนี้มันจะต้องชื่อว่า
เออ
และย่ามันชื่ออะไรย่ามัน
มึงจะถามอะไรนักหนาแล้ววะ
ต้องรู้รู้ไว้หมด
ยาวนะ
อ่าฟ้าลูปู่ชื่อฟ้าแลบย่าชื่อฟ้าลู
ลิ้นจะพันกันละ
เด็กคนนี้ เหมาะแล้วที่จะตั้งชื่อว่าพระองค์ตั้งเองเหรอไหม
มึงไม่ใช่เรื่องไอ้อ่อน กูถามสักคำเลยก่อนที่กูจะตั้งชื่อลูกกู ในป่าใหญ่นี่วะสัตว์อะไรวะ ที่มีอำนาจราชศักดิ์และบุคคลเกรงกลัวมากที่สุด
คนเนี่ยใครเห็นก็ต้องยุ่งไม่ยุงไม่เฉยอะ
ถูกต้อง
ยุง ชื่อไอ้ไอ้ยุง
กูไม่ได้หมายถึงยุง
อ้าว
สัตว์ที่มีอำนาจ มีความยิ่งใหญ่ในผืนป่านี่คืออะไร
ราชสีห์พระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง ราชสีห์หรือสิงห์เพราะฉะนั้น กูจะขอขนานนาม
สิงห์
ราชบุตรกมลสิงห์
คิดได้ไงอ่ะโคตรเท่
มา